น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุท่านนฤมล วุฒิการ อันนี้ก็เรื่องการปฏิบัติ โดยสำหรับผู้ป่วยเนาะ
ค่ะ
ก็มีข้อยกเว้น <coughs> ในการเดินมรรค นะ ก็ต้องเป็นข้อยกเว้นตามเหตุปัจจัยแต่ไม่ใช่ว่า เมื่อเดินมรรคแล้วตามเหตุปัจจัยมีข้อยกเว้นแล้วจะไม่ทำอันนั้นก็เป็น ส่วนของแต่ละท่านแหละ เหมือนกับฉันใดฉันนั้น ผู้ที่เคยเจ็บป่วย ก็ต้องเดินมรรคเช่นกันเหมือนท่านอาจารย์ วิ บุญลักษณ์ท่านอาจารย์วินิตสมัยที่ท่านเจ็บป่วยหรือเราหรือท่านอาจารย์คมคายก็เดินมรรค ไม่ใช่ไม่เดินนะท่านบุริดาก็เดินมรรคตอนเจ็บป่วย แต่ว่าก็ใช้เทคนิคแต่ละอย่างแต่ของท่านบุริดานี่ไม่ได้บอกอะไรท่าน ท่านก็นั่งสมาธิลุยทั้งปวดปวด แต่ท่านก็ผ่านขึ้นมาได้ใช่ไหมเพราะว่าธรรมดาท่านเป็นผู้ที่ไม่ค่อยอดทนเป็นผู้ที่ชอบขอเป็นผู้ที่ชอบอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอดีต ใช่ไหมไม่ยอมที่จะทำเอง นะครับ แต่พอมาเดินมรรคก็เลยใช้วิธีเข้มๆกับท่าน เพื่อให้ท่านลดละเลิก แต่จนในที่สุดท่านก็อ่อนแอโป๊เปี้ยโป๊เปี้ยจนฌานเสื่อมไป จนกระทั่งกลับขึ้นมาปฏิบัติใหม่ ตอนนี้ก็เลยเข้มกับท่านเต็มที่พอเข้มเต็มที่ท่านเจ็บปวดก็ไม่บอกอะไรท่าน ให้ท่าน ทำให้มากที่สุดท่านก็ฝืนสู้ พอฝืนสู้ปุ๊บเกิดผลดีกับท่านแล้ว เกิดขันติบารมีพอเขาปวดตายก็ตายท่านไม่กลัวแล้วครับนี่ นะก็เลยทำให้ท่านสามารถ ที่จะอ่านทำได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้บรรลุใดนะ เพียงแต่ว่า เริ่มมีขันติบารมี เริ่มมีความเพียรต่อเนื่องแม้เจ็บป่วยก็ยังสามารถต้านกิเลสได้ และสู้กับกิเลสได้ไม่รู้ได้ฟังคลิปท่านมั้งว่าตอนที่ท่านเจ็บป่วย
ได้ฟังทุกคลิปเจ้าค่ะท่านอาจารย์ น้อมกราบสาธุ
สาธุ นั่นแหละก็คือท่านจะต้องสู้พอท่านสู้แล้วเดี๋ยวพอท่านออกจากระบบเนี่ย คือหายเจ็บป่วยท่านจะต้องบรรลุ ถ้าท่านไม่บรรลุนี่แสดงว่าที่กล่าวมาโกหกล้มเหลว ไม่เป็นจริงตามอริยสัจ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องบรรลุยังไงก็ต้องบรรลุ อันนี้จะบรรลุช้าบรรลุเร็วก็อยู่ที่ขั้นตอนที่ท่านทำความเข้าใจเพราะตอนนี้ก็เหมือนกับที่ตั้งแต่เดินมากมาย ท่านไม่เคยเก็บข้อมูลเพิ่งจะเริ่มมาเก็บ ใช่ไหมเพิ่งจะเริ่มมาเก็บก่อนที่จะป่วย เริ่มมาบันทึกเริ่มมาเก็บเริ่มมาสร้างความคุ้นชินความเข้าใจเป็นลำดับลำดับลำดับ ไม่งั้นท่านก็จะโดนสัญญามารเข้ามาสิงกายผมตลอด มารผู้มีบาปมารผู้เดินจิตก็จะเข้ามาสิงกายผม เมื่อมาสิงกายผมก็แพลตฟอร์มเดียวกันหมด เห็นไหมจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันเลย ไม่ว่าจะกล่าวธรรม ไม่ว่าจะการเดินมรรค นะครับทุกอย่างจะเป็นแพลตฟอร์มจะแตกต่างกันนิดเดียวนั่นคือสัญญา สัญญาซึ่งอยู่กับพระอริยะก็เช่นกัน ทั้งสัญญามาและสัญญาพระอริยะอยู่ด้วยกันอยู่ที่จุดเดียวกันหมด นะก็มันก็แบบเหรียญสองด้านพลิกด้านหนึ่งก็เป็นด้านก้อยตาขุดอีกด้านหนึ่งเป็นพระเจ้าอยู่หัว นะครับฉันใดก็ฉันนั้น การเดินมาก็เช่นกัน เขามีสองด้านเสมอ ถ้าท่านสร้าง ระบบพระอริยะพระอริยะก็เกิดขึ้นถ้าท่านไม่สร้างระบบพระอริยะก็เป็นมารอยู่แล้วไม่ต้องสร้างก็เป็นมาร ใช่ไหมเพราะนั้นตรงนี้อยู่ที่ความอดทนอยู่ที่ตัวท่านในเมื่อ ท่านยังไงก็ต้อง ปฏิบัติเพื่อการบรรลุ ยังไงก็ต้องปฏิบัติไม่ว่าจะเกิดภพไหนชาติไหนท่านี้เมื่อมีเวลาแล้วมีโอกาสแล้วก็ควรที่จะทำให้จบสิ้นภายในภพชาติที่อยู่ในปัจจุบัน แต่ถ้าไม่ทำ สิ่ง ต่างๆที่เกิดขึ้น อันตรายในอนาคตก็จะเกิดขึ้นมากมาย นะครับเพราะกิเลสจะต้องถล่ม ใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าผู้หนึ่งผู้ใด เดินมรรคเมื่อไหร่ กิเลสมาทันทีมารมาทันทีเพราะอะไรเพราะรู้ทางไง รู้ทางที่จะบรรลุธรรมเขาก็ต้องขัดขวางตอนต้น ไม่ให้ทำไม่ให้ปฏิบัติให้ปฏิบัติให้ล่าช้าที่สุด ไม่ให้บรรลุธรรม นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทาง <coughs> เป็นทางเดินของมาร ขณะเดียวกันพระองค์ก็มีทางเดินของพระอริยะไง เห็นไหมพระอริยะก็มีทางเดิน ที่จะต้องปฏิบัติและจะต้องมีการบรรลุเป็นลำดับลำดับข้ามขั้นตอนไม่ได้ นะครับ ดังนั้นธรรมที่แสดงมาก็จะเป็นธรรมที่งดงาม แต่ละท่านแต่ละท่านก็มีทางเดินเดียวกัน นะครับไปเหมือนกันนี่ก็ท่านชลิตก็ ให้ท่องทำไปหมดแล้ว นะครับขึ้นทำขั้นตอนก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีอินทรีย์แข็งกล้าท่านหนึ่งเลย ทั้ง ขึ้นทำขั้นตอนศีลห้ากุศลกรรมบถ10แผ่เมตตา นะพระสูตรก็สามารถท่องได้หมด ภายในเวลา รู้สึกจะประมาณ เล่าอาการทางจิตด้วยรวมแล้วประมาณ30นาทีมั้ง หรือไป45เนี่ยจำไม่ได้นะน่าจะอยู่ที่30แล้วก็อาการทางจิตน่าจะประมาณ10-15นาที นะ ท่านก็สามารถจบเลยทีเดียวม้วนเดียวเลย นะ เราก็ อึ้งอยู่เหมือนกันนะ ธรรมดา แบ่งท่องเนาะนี่ท่านก็ม้วนเดียวจบ คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดได้ดีด้วยทิฏฐิ นี่ก็เป็นอินทรีย์ของท่าน นะถ้าท่านต่อเนื่องต่อเนื่องท่านก็จะสามารถบรรลุได้แต่ปัญหาของท่านก็คือ ช่วงนี้จะติดต่อท่านไม่ค่อยได้ นะจึงไม่ค่อยมีคลิปท่านเนื่องจาก โทรไปแล้วท่านอยู่หน้างานติดงานก็ไม่สามารถ รับโทรศัพท์ได้ ให้ทำไม่ได้นะครับบางทีก็ไปบ่ายก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ติดต่อไม่ได้ เนื่องจากท่านอยู่หน้างาน นะครับ ก็นี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละกรรม ทั้งหลายแหละกิเลสทั้งหลายแหละพยายามขัดขวางทุกวิถีทาง เคยติดต่อได้ตลอดคุยตอนที่ยังไม่ขึ้นทำขั้นตอนท่องพระสูตรก็ได้ตลอดนะ เพอเริ่มขึ้นนั้นแหละ ไม่แล้วต่อยาก เพราะเป็นระบบนั่นแหละ เป็นระบบที่ต้องเข้าปฐมฌานนั่นไง นะเขาก็พยายามขัดขวางทุกวิถีทางแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับบุญ ถ้าท่านบุญสูงกว่ามีกำลังสูงกว่า ท่านก็จะปฏิบัติได้จนกระทั่งสร้างอินทรีย์ขึ้นมา เห็นไหมเพราะฉะนั้นมีบุญก่อน มีบุญถึงเจอพระองค์ เจอครูบาอาจารย์และเข้ามาปฏิบัติพอมาปฏิบัติปุ๊บอยู่ที่อินทรีย์ ถ้าอินทรีย์ท่านแข็งแรงสูงถูกต้อง ก็จะบรรลุธรรมได้เร็ว บุญได้แล้วไงบุญมีแล้วไง บุญก็ส่งมาถึงแค่นี้ แต่ต่อไปนี้เรื่องบุญ ก็ส่งไปจนจบได้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้เป็นเรื่องของมรรควิธีขึ้นทำขั้นตอน นั่นคืออินทรีย์แล้ว เห็นไหมเพื่อเข้าปฏิบัติเป็นเรื่องของอินทรีย์แล้วนะ แต่ตอนท่านยังไม่ปฏิบัติเป็นเรื่องของบุญบุญชักนำบุญพามา เมื่อท่านปฏิบัติเมื่อไหร่เป็นอินทรีย์ทันที อินทรีย์ท่านกล้าหรือไม่กล้าหรือเป็นผู้มีกิเลสธุลีในดวงตามาก หรือน้อยหรือปานกลาง เห็นไหมถ้าน้อยเดียวก็บรรลุธรรม ถ้าปานกลางก็เหมือนกับโกลังโกลา วิชาโกลังโกลา ถ้ามากก็เหมือนกับสักขปรมะโอ้อันนั้นสอนยากบอกยากกว่าจะรู้กว่าจะเข้าใจ อินทรีย์อ่อนเปาะแปะเลยแต่ก็บรรลุได้ เพราะมีความเพียร นะครับแต่เป็นอินทรีย์อ่อน อินทรีย์อ่อนนะครับเพราะฉะนั้นการเดินมรรคจึงเป็นไปตามสภาวะ ท่านอาจารย์แต่ละท่านจึงรู้ ชาติกำเนิดตัวเอง ว่าจริงๆแล้วท่านมาจาก พระโสดาปัตติผลในระดับไหน นะครับแต่ละท่านอาจารย์ก็เริ่มรู้แล้วอ๋อเราก็เปิดให้หมด ก็รู้แล้วอ๋อข้าพเจ้าอยู่ในระดับ นะวิชา ABC แต่ใน ABC ก็มีหลายระดับ ABCD อีก วิชา โกลังโกละก็ยังมี ABCD อีกวิชาสักขตุปรมะก็ยังมี ABC ซึ่งอ่อนมากเลยและยังแย่ลงอีกอ่อนแบบสอบเกือบตก นะครับอ่อนแบบสอบเกือบได้ก็ตก มาแล้วก็อ่อนแบบ เลยมานิดหน่อยเลยเส้นกลางมานิด นะครับ ก็เป็นธรรมชาติอันนี้ก็ไม่เป็นไร ก็คือบรรลุได้เหมือนกันเพราะพระองค์ก็ตรัสไปแล้ว แต่สอนยากไง ทำให้ครูบาอาจารย์เหนื่อยยาก แต่ก็บรรลุได้เพราะฉะนั้นเวลาจะได้ทำแต่ละทำจึงเป็นความยากลำบาก ของผู้เดิน และเป็นความยากลำบากของครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็เป็นผู้ให้ ปฏิเสธไม่ได้ นะครับปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าอินทรีย์อ่อนมาก นะครับ แต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะบรรลุได้ไงนะไม่ใช่อินทรีย์อ่อนแล้วไม่ได้แต่พอ อินทรีย์แข็งแรงอินทรีย์เข้ามาบุญหมด บุญอาจจะมาไม่ถึงก็ได้นะไม่ถึงปริญญาสุขอาจจะอยู่แค่วิมุตติหรืออาจจะอยู่ไม่ถึงพระอริยมรรค หรือ พระสกทาคามีพระอนาคามีก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหน ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนเรื่องบุญตรงนี้ก็อยู่ที่แต่ละท่านที่สร้างมานะครับที่สร้างมา เมื่อสร้างมาแล้ว ก็ต้องพยายาม พยายามทำให้ได้ทำให้สำเร็จ เชิญครับมีคำถามอะไรไหม
ไม่ ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีท่านก็ไป ถ้ากระทำต่อเนื่อง ท่านก็จะสามารถ หลังจากหายเจ็บป่วยก็สามารถเดินมรรคได้แต่ถ้าท่านไม่กระทำต่อเนื่อง ถ้าเจ็บป่วยอาจจะถอดใจนะอาจจะถอดใจแล้วก็ไม่ทำ เพราะอะไรเพราะมารเขาสิงตลอดสิงตลอดปุ๊บเขาจะปั่นหัวท่านไปอนาคตอย่างเดียว เพราะโดยธรรมชาติคนเราจะคิดถึงอนาคต ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วที่พระองค์ทรงตรัสคือ อดีต คิดเรื่องอดีตมากกว่า แต่เวลาปรุงแต่งก็ไปอนาคตมาก แต่พระองค์จึงให้มาปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่ออยู่กับปัจจุบัน ใช่ไหมเพื่อท่านกำหนด อนุสาสนีวิหารปุ๊บเขาจะมาอยู่กับปัจจุบันแต่ถ้าท่านไม่กำหนดปุ๊บเขาจะต้องไปอดีต แป๊บหนึ่งเขาจะปรุงขึ้นเป็นอนาคต พอไปอดีตปุ๊บเอ้ยทำไมข้าพเจ้าไม่มีบุญหมดบุญแล้ว มาได้แค่นี้ไปอดีตแล้วหมดบุญสักเดี๋ยวเดียวโอ้ยข้าพเจ้าจะไปบรรลุธรรมได้ยังไงทำยังไงให้ถึงปริญญาตูดเนี่ยไปอนาคตแล้วเนี่ย แต่พอกลับมาดับวัฏฏะปุ๊บอยู่กับปัจจุบัน ดับแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ไม่มีทั้งอดีต ไม่มีทั้งอนาคตอยู่กับปัจจุบัน เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ในสถานะนี้ตลอดและเป็นทุกคน แม้ครูบาอาจารย์ที่บรรลุไปแล้ว อย่าต่อให้อยู่ปริญญาโทก็เป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่ไม่เป็นนะแต่ไม่เอาเขา ไม่สน เพราะฉะนั้นเขาจะต้องไปอดีต ไปอนาคตมันเป็นหน้าที่ของขันธ์ห้า เป็นหน้าที่ที่เขาต้องไป และปรุงท่านทุกๆคน แต่นี้หน้าที่ของพระอริยะอยู่กับปัจจุบันเมื่อบรรลุธรรมแม้กายคตาสติ ต้องอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นจึงมีสติ ใช่ไหมเราคอยการทำกันแล้ว พอเขาปรุงก็ปรุงไปก็ปรุงได้ไม่ใช่ไม่ได้ก็ไปไม่ไป แต่จะรู้ตัวเร็วกลับมาเร็วแป๊บหนึ่งกลับมาแป๊บหนึ่งกลับมานะครับ กำหนดไม่ต้องกำหนดมีค่าเท่ากันหมดเมื่อถึงปริญญาสูตร นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ท่านก็ต้องพยายาม เพื่อจะต่อสู้กับเขาอย่าให้เขาครอบงำเขาครอบงำท่านท่านก็เสียเวลา เสียสิ่งทุกอย่าง ไปให้เขาหมด เมื่อกี้มันขึ้นอะไร
เป็นช่องกิน
ตัวลงเมื่อกี้เมื่อวานแท็บเขาอัพเวอร์ชัน วินลง Windows ให้ใหม่ ยัง
มันอัพตัวมันเอง มันจะให้เราไปเวอร์ชันใหม่แต่ระบบเรามันไปไม่ได้
ต้องเปลี่ยนเครื่อง ระบบมันได้ต้องเปลี่ยนเครื่องเครื่องมัน ประสิทธิภาพอ่อน เนี่ยต้องลงตัวนี้ใหม่ ตกลงอะไรเอ่ย
PB 45แล้วก็98เราไม่มีอยู่แล้วเหลือ2มัดไว้ขายหน้าร้าน อันนี้ PB 45
ข้อ18ตัวนี้เหรอโอ้โหที่ตึกก็มีบานเลย น่าจะมีเมื่อกี้ยังเห็นไปเลย น่าจะใช่
แต่ PB 45ไม่แน่ใจว่าเจ๊ให้แค่3หรือเปล่าหรือว่ามันหมด
ก็ ตัวไปถามว่า เอาไง
เดี๋ยวต้องถามเด็กก่อนว่ามันหมด
PB 45
เต้มี3
V3
PB 45นี่หมดใช่ไหม
ข้างบน เต้ใส่เสื้อเต้ห้ามถอด ไม่ได้ คุณไปอยู่ข้างนอกเลยถ้าร้อนนะไม่ได้ทำงานในนี้ไม่ได้ แค่นี้ร้อนไม่ได้ผมเคยให้ บริษัทออกไปเพราะอย่างนี้นะ บริษัทถอดเสื้อทำงานไม่ได้ ทำตัวเป็นนักเลงไม่เอา เพราะงั้นทุกคนเนี่ยต้องถอดหมดเลยนะได้อะผู้หญิงก็ต้องถอดด้วย <laughs> ถอดไม่ได้ใช่ไหม เข้าใจเปล่าถอดไม่ได้แล้วทุกอย่างต้องมีกฎระเบียบบริษัท ถูกไหม ไม่ใช่คุณนึกจะถอดอยู่คนเดียวทำไม่ได้ไง คุณจะไม่แหกกฎแหกระเบียบไม่ได้ ใช่ไหมต้องเคารพกติกา มารยาทต้องมี ตามสภาพ เข้ามายังไงปัจจุบันเราต้องแบบนั้นอนาคตก็ต้องแบบนั้นไม่ใช่เข้ามาแล้วยิ่งจำเป็นเรานักเลงเดี๋ยวก็ไม่เหลือหรอก ผมจัดมาได้หมดนะบอกซะก่อนนะ ถ้าให้สนมาทีเดียวคุณน่ะหงายท้องแล้วนะ ครับสาธุครับท่านอาจารย์ วันนี้ให้เป็นท่านอาจารย์วันหนึ่ง
ข้าพเจ้าก็งงเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ต้องสู้ต่อไปท่านอาจารย์ ไม่ยอมสู้อะไรเลย สู้ให้มันจริงจังไม่ใช่สู้กระด้องกระแดง สู้แบบหัวจนฝามันก็ไม่ได้สู้ต้องหลักการพระองค์ ใช่ไหมสู้ตามหลักการพระองค์ไม่ใช่สู้ตามหลักการ ที่ฟังมาได้ยินมามันก็ยังไม่ใช่ นะแม้ว่าฟังมาก็ฟังมาผิดก็ได้จำมาผิดก็ได้ แค่ว่าฟังมาถูก มันอาจจะทรงจำมาผิดเป็นไปได้หมด เป็นไปได้หมดเพราะนั้นเวลาฟังต้อง ถึงบอกว่าต้องกำหนดสมาธิไง กำหนดสมาธิแต่ถ้าสมาธิไม่มีกำลัง สมาธิไม่มีสภาวะมันก็ไม่ได้ เพราะสมาธิถึงต้องมีกำลังด้วย นะครับกำลังมาจากไหน โอเค98หนาเหรอ อ๋อไฮโซ ไม่ได้ไม่ได้
ของมาร์คเมื่อเช้า
โอเค ครับท่านเชิญครับมีคำถามไหม
มีคำ กับขอโอกาสเจ้าค่ะ ก็
อ๋อเชิญ
คือข้าพเจ้าสามารถนั่งเก้าอี้แล้วพิงก็ได้ใช่ไหมหย่อนขา
ช่วงเจ็บป่วยได้ก็ขอเข้ามาพระองค์
ค่ะ
นะครับ ก็ทำได้ว่าเจ็บป่วยใช่ไหมพอหายเจ็บป่วยเราก็เข้าสภาวะปกติ ตอนนี้เราก็เป็นสภาวะเจ็บป่วยก็ต้องตามนี้แหละ ไม่เป็นไร
บอล
นะครับสามารถนั่งเก้าอี้ได้
ไปรวม
นั่งกับโซฟาขัดสมาธิก็ได้ไม่ขัดสมาธิก็ได้เหยียดขาก็ได้ถ้าขามันเจ็บปวดแล้วเรา มีเจตนาที่เราจะทำสมาธิเพื่อพระองค์ เราก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเจตนา ที่จะทำแล้วเราไปยืดทำให้มันผิดพลาดมันก็จะเป็นทุกข์กับเราเองเป็นโทษกับเราเอง แต่ถ้าเรามี สภาวะที่ตั้งใจข้าพเจ้าจะปฏิบัติก็ต้องสู้ อย่ายอมแพ้ นะอย่ายอมแพ้ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะอาจารย์น้อมกราบสาธุค่ะ
มีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะอาจารย์ค่ะ
ต่อไปนะ อนุโมทนาสาธุครับท่านนฤมลวิธิการสาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบแทบเท้าค่ะน้อมกราบสวัสดีค่ะกับน้อมกราบสาธุสาธุค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ